สวัสดีครับ เต้นอีสานแซ่บนัวครับผม
สวัสดีครับผมพันผมเสียบนัวครับผม
ครับพ่อปอมมื้อนี้มีเมนูหยังมาแซ่บมานัวครับพ่อ
มื้อนี้ผมมาสิต้มส้มเขียดคะน้าครับผม
ห่วยมันแม่นบ่คุณพ่อ
เขียดหน้าห้วย
บ่เคยได้ยินจักเทื่อพี่น้องครับต้มส้มเขียดตะนา
แม่นตัว
ต้มส้มอย่างอื่นก็ต้มต้มมาเบิดแล้ว
ครับ
มื้อนี้พาต้มส้มเขียดตะนาครับพี่น้องครับผม
ครับ ต้มแบบไทโยเลยดิ
เมื่อ เอาพี่น้องครับผมอย่างครับวิธีการครับพี่น้องครับอันนี้ก็เฮาข้างหมอเรียบร้อยแล้วพอเนาะ
ครับ ครับ
ข้างหม้อโอ้ยต้มส้มใบบักขามพี่น้องเอ้ย
ใบขามอ่อนครับ
ครับผมพริกกะพาเครื่อง
ครับ
สูตรพ่อปอมพี่น้องครับผมมากินเป็นหน่วยที่บ่ซอยบ่หั่นดอก
บ่ครับ
ต้องพาเครื่องเนาะพ่อเนาะ เอาพี่น้องครับเดี๋ยว
ผม ผมมามักตำมันมุน
ครับอันนี้คือ
บ่เห็นตัวเห็นตน
ครับมักยำ
ครับ
มันจะได้ยำกรุบกรับเนาะพ่อเนาะ
ครับถ้าเขียดผมมันต้มเป็นตัวเด้
ครับ เอาพี่น้องครับเดี๋ยว
ครับ
ต้มน้ำห่อนตะกอนพี่น้องครับผมต้มน้ำต้มก่อนนะพ่อเนาะ
เอิ้นเพิ่นมากินข้าวนำเลยเด้อ
ครับผม
กิน ตอนเที่ยงๆบ่ายๆเฮานี่ล่ะ
ครับต้มเขียดตะหน้าพี่น้องมื้อนี้เอารอติดตามครับพี่น้องครับ
ครับ
ครับพี่น้องครับผมอันนี้ก็ใส่ตะไคร้ แน่ใบมะขามแน่ใส่พริกเกลือเข้าไปพี่น้องครับผมโอ้ยน้ำต้มพี่น้องครับสุดยอด
ว่าให้ให้น้ำต้มหรือว่าอิหยังออกคือกันนี่ครับผมค่อยเขียดนี่ครับ
ครับผมคือให้มันได้รสชาติมันออกมาพวกน้ำตะไคร้น้ำใบมะขามอย่างออกให้เบิดเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
จะเอาเขียดลงพี่น้องครับผมว่าเขียดตะหน้าเนี่ยตัวบ่ใหญ่ปานใด
ครับ
ต้มข้าวเดียวกับซุปครับพี่น้องครับเอาพี่น้องครับถ่ายจังไหมครับผม
ว่าตัวนี้ครับ
มาลองเบิ่งครับพี่น้องครับผมมื้อนี้ซบเนื้อมื้อนี้ ต้มเขียดตะนาพี่น้องครับผมต้มสมครับพี่น้องครับติดตามครับผมนี่ครับพี่น้องครับผมบัดนี้น้ำเดือดเรียบร้อยแล้วพ่อเนาะ
ครับ
วันนี้เขาก็จะเอาเขียดลงไปแล้วครับผม
ครับวันนี้ผมจะใส่ไอ้ตัวเล็ก
จัดมันบ่คุณพ่อ
จัดครับผม
เอาจัดครับผม
ผู้ใดบ่เคยกินมาลองมั้งครับแต่ว่าบ่ให้จำนี่ครับให้สดเป็นโต
ให้กินเป็นตัวอีก
กินเป็นโต
เอาพี่น้องครับเอาเลยครับผม
ใส่แล้วครับ
โอ้ยพี่น้องครับผม
ประดามประดามหมดแล้วประดามแล้ว ไปไต่เมื่อคืนนี่ จะว่าสิแกล้งก็บ่ได้
ครับผมเพื่อจะได้บ่ธรรมดาพี่น้องครับ
ครับสิได้ได้ ได้ต้มหนึง
เอาละทำไหนก็ได้นะพอเนาะ
ครับ ตัวน้อยผมผมบ่ค่อยเห็น
ครับผมครับพี่น้องครับ ครับจะถ่ายซีมือน้องกันเด้อกินน้องกันครับพี่น้องครับ เนี่ยครับพี่น้องครับผม
ทุกเลยครับ
นี่คือต้มเขียดนาพี่น้องครับ
ครับ ต้มส้มครับ
ต้มส้มเขียดนาลองเคยลองบ่พี่น้อง
ง่าย
ใครบ่เคยลองลองเบิ่งครับผม ใครบ่เคยกินมากินน้ำกันได้เบิ่งเด้อมื้อนี้ครับพี่น้องครับ เอาถ่ายจักหน่อยพี่น้องน้องบัดนี้จังไม่อายุได้กินกันครับผม
แต่ว่าก่อนนี่ปรุงผมต้องใส่อันนี้ก่อนนี่
โอ้สูตรเด็ดอีกบ่
โอ้ยหาว่าเนาะ
นี่ครับพี่น้องครับ
นี่ก็คือตะเภาเฮาครับ
ครับผมผักอีตูไทย
ครับ
เพิ่มรสชาติแซ่บนัวเข้าไปอีกเนาะคุณพ่อเนาะ
เสียบหลายเลียปากเรียบๆอยู่นี่
ครับผม สุดยอด
แต่ว่าปรุงเด้ครับกันคือใส่เราคือปรุงนี่ครับเพิ่นนี่
ครับผม
คันเราใส่ไว้โดนก็ก็คือยังต้มผักตะเภาเด้ครับ
ครับเรียบร้อยพี่น้องเนี่ยครับพี่น้องครับหลังจากที่ต้ม เขียดเขาเรียบร้อยแล้วนะพ่อเนาะ
ครับผม
วันนี้คุณพ่อปอมมื้อนี้ชูกันตำแจ่วอันนี้แจ่วมะเขือเทศ
ผม มักเขียเทศครับบัดนี้
ครับผมกินแจ่วง่วงบักสั่งมากหลายคลิปหลายตอนแล้ว
กินมาแล้วเหรอครับบักคำบ่เคยตำกินมาแล้วครับ
สุดยอดพี่น้องครับเอามาเบิ่งวิธีการครับผม
แต่ว่าการเจียวบักเขือเทศนี่เขาต้องเคี่ยวพริกให้สุก
ครับผมนี่ครับพี่น้องครับ
แล้ว
มะเขือเทศก็ต้องจี้กัน
เดี๋ยวบักเขือเทศก็ต้องสุก
คือมันจะหอมนะพ่อเนาะ
ครับ บ่สุกแต่แค่กระเทียมกับหอมแดงแค่นั้นครับ
ครับผมเอาพี่น้องครับแต่ครับผู้ใดมักจะจี้ก็จี้ได้กระเทียมหอมแดงก็ได้นะพ่อเนาะ
ครับผม ครับ ครับผม
แต่ว่าคุณพ่อปอมบ่จี้
ผมบ่คิดว่ารสชาติมันบ่ฉุน
ครับผมเอาพี่น้องครับ
ครับผม
ถามเบิ้งครับผมครับพี่น้องครับผมวันนี้ก็ตำนะพ่อเนาะ
ครับผม
นี่กับพริกกระเทียมพี่น้องครับตำตะกอน
แต่ว่าผมบ่ได้ตำแหลกเด้
เอาพ่อบุบบุบ
ตำแค่นั้นแหละครับ
ครับผมวันนี้ก็เอาพริกลงพี่น้องครับ
ครับผม แต่ว่าการตำแหลกนี่เวลาการกินนี่รสชาติมันสิบ่มีครับผม
ครับผมนี่พี่น้องครับ
ผู้ลางคนก็อยากยำบักพริกนี่เอาออกหลายก็บ่ดีที่ควรก็ได้
ครับผมมันจะบ่หอม
ครับงานครับผม
พี่น้องครับ เดี๋ยวพี่น้องครับเดี๋ยว
คนมักแก้วเนาะ
ครับผม
ผมนี่ มีปูมีปลามีเนื้อมีหยังก็
ขาดบ่ได้คือเขา
ผมก็บ่นั่นตัวใดดอกแต่ว่ากัน มีเจ้ากับเจ้ากับปลาผมก็แล้วไปเด้
เนี่ยครับพี่น้องครับหลังจากตำบักพริกแล้วก็ใส่พวกขลิ้นอย่างลงไปก็ใส่หอมจังหน่อยเนาะคุณพ่อเนาะ
เพราะว่าคือผม ครับตำละเอียดแล้วบ่นี้บ่ได้ตำอันนี้ครับคือว่าสุดยอดแล้วว่าจะออกเอาใส่ถ้วยเลยครับมัน
ครับผม ครับผม ใส่พริกน้ำปลาเรียบร้อยแล้วมั้งคุณพ่อ
ยังครับยังยังเพราะว่าเอาทำตัวที่ที่แข็งแรงออกมาแล้ว
ครับผม นี่ครับพี่น้องครับ
เกี่ยวเด้อครับนั่นจะสว่าหลาบงัวเด้อ
อันนี้เขาจะปรุงที่หลัง
ครับ
จะตำพวก
ครับ
กระเทียมแน่หอมแน่แล้วก็พวกพริกแล้วก็มะเขือเล่นด้วยครับผมตำมันแหลกแล้วก็จะมาปรุงก็ได้ครับพี่น้องครับ
ครับ โอโอเคแล้วครับโอเคแล้วผมเดี๋ยวก็ต้อง ว่าบ่ทันใส่น้ำปลาเด้
ครับผม
บ่ต้องใส่น้ำ
จัดน้ำปลากับผงชูรสใส่ก็คือเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ
ใส่น้ำปลาหน่อยครับผม
แจ่วที่ถือว่าสุดยอดแล้ว
ยังครับผม ว้ยบ่มีแจ่วผมกินข้าวบ่เป็นเด้
แม่ครับคุณพ่อ
ก็บ่ใส่หลายเกินไปดอกหัวผมก็ลานหลายหรอกส่ำนี้ก็พอแล้วครับผม
ยอดพี่น้องครับผมนี่แหละครับพี่น้อง
หรือหรือสิเอาอีกบ่
เอาละทำนี่แหละคุณพ่อ
เด้
เพราะว่ามันมันมีรสชาติแซ่บอยู่แล้วพี่น้องครับผม
โอ้ย เอาทั้งไหนที่ต้องใส่หมูน้ำก่อนเด้
เติมบักนาวเข้าไปจักหน่อย
คือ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 แจ่วต้องมีรสชาติสมนี่ครับผม
แต่ว่ามันก็จะมีบักเขือเทศอยู่แล้วนะพี่น้องแต่ว่าเราก็เพิ่มเพิ่มไปจักหน่อยนะพ่อเนาะ
เออมีอยู่ครับ เพิ่มอีกจักนิด
ครับผมเพื่อรสชาติความเข้มข้นแซ่บเข้าไปอีกครับพี่น้อง
คือว่าเช็ดเทศนี่ก็ ส่งเสริมที่ว่ารสชาตินู้นออกมาซื่อๆก็สมก็บ่หลายดอก
ครับผม มันจะเด็ดนะครับพี่น้องครับเพราะว่ากินกับต้ม ต้มส้มเขียดจะหน้าเนี่ยสุดยอดพี่น้องครับผมเข้ากันบักคักเลยพี่น้องครับคุณนะเจียว
นี่เนี่ยผมขันเจียวนี่ต้องมีปลาแดกแน่จังหน่อยได้จึงแม่นนี่
แม่นบอกคุณพ่อ
แม่นครับผม
เจียวพี่น้องครับปลาแดกไข่ยักน้อย เนี่ยครับพี่น้องครับ ปลาแดก ปุกเกาครับผม
ครับโอ้ยแม่ก็บ่ จกปลาแดกให้จักตัวเนาะแม่ก็ได้
ครับจกเอาโลกคุณพ่อ
ถ้าแต่เปลี่ยนแปลงแต่ตัวอยู่หั่นโตก็บ่จกปลาแดกกินจักเที่ยเนาะ
ครับผม ปลาแดกไปแต่แทบจะน่วยเลยพี่น้องครับผมเอา
ครับ ใช้ส่ำนั้นแหละครับ
คนเข้ากันคือพร้อมกินนะพ่อเนาะ
ครับผม
คนมึงนึกคุณพ่อก่อนเข้ากันไปยังไงก่อน
ผมรู้แล้วว่าบ่ต้องซิมหรอก
ครับบ่ต้องซีมเลยพี่น้องครับ
ผมรู้แล้วว่ามันพอดีแล้วล่ะ
มันเป็นเจียวอยู่แล้ว
ครับเจ้าคุยด้วยครับผมเจ้าจำนี่ครับผมนี่
อ่าพี่น้องครับผมไปพี่น้องครับไปยุบไปกินน้ำกันครับผม
ครับผม
นี่ครับพี่น้องครับผมเรียบร้อยแล้วพี่น้องครับผมสำหรับอันนี้เมนูนี่พี่น้องครับ ต้มส้มเขียดตะหน้าครับพี่น้องครับผมนี่แจ่วเด็ดคุณพ่อปอมพี่น้องครับผมมื้อนี้ก็มีแนวอยู่ในกินหลายแนวด้วยเด้อ
ครับผม
มีตำหมูฮงต้มเขียดตะหน้าพี่น้องครับผม
บางทีก็แบ่งเจ้าแต่ผม
ครับผมอันนี้ทอดไข่ใส่ลูกเพิงพี่น้องครับผม
ครับเออตอนนี้แหละ
อันนี้ก็เป็น
ใจรถ
ก้อยพี่น้องครับผมก้อยลูกเพิงครับพี่น้องครับ มาเดี๋ยวเพิ่งเด้อทุกคนทุกคนที่กำลังเบิ่งอยู่ตอนนี้ครับ
สมพักเสียนกันนี้ครับ
มีทุกอย่างทุกแนวนะพ่อเนาะ
ครับผม
มาครับพี่น้องครับมากินข้าวกินน้ำกันพี่น้องครับเมื่อนี้
จะเอิ้นทุกคนเลยครับ
ครับผม
แต่ว่าที่เอ้ยซื้อผมก็เอ้ยบ่ได้หรอกครับก็ว่าแต่ว่าเชิญชวนว่าแฟนคลับทุกคนว่าพี่น้องเขาทุกคน
มาเด้อพี่น้อยพี่สุดใจ
ให้มากินข้าวทุกคนครับผม
ครับ ครับผม
พี่น้อยพี่สุดใจพี่อังคารมาเด้อครับเด้อตรงเลย
เออ
โอ้ยพี่น้องครับโอ้ยมาบเข้าไปในปากพี่น้องครับอันนี้สมผักเสียนมันก็สุดยอดแล้วพี่น้องเอ้ยบักพริกดิบก้อยเข้าไป
แม่ท้องเฮ็ดให้วะ
กินเป็นหน่วยคุณพ่อบักพริก
ฮะ
กินเป็นหน่วย
โอ้ยมันกินได้เนาะกับสมบักเสียนมันก็สิขึ้นไปยังเนาะ
โอ้ เริ่มพี่ไม่
ครับผม
ทอดไข่ใส่เฟิง
เอ้ยครับผมมาครับมาครับแฟนคลับทุกคนทุกคนเด้อ
ปกติแล้วสมบักเสียนมันต้องกินกับบักพริกดิบยังถือบักพริกสุกบักพริกดิบจังซี่
ครับผม ครับ
กับบักพริกแข็งจังคัก
ครับผมเอ้ย มันใครก็กินได้ดอกกินพริกเป็นหน่วยนี่มันยังว่ากินไม่ได้เนาะคุณพ่อเนาะ กินข้าวสมมะเสียมันเขาคักปัญญังแล้วครับพี่น้องครับ มาครับพี่น้องครับแฟนคลับเฮาสุภูสุคนเมืองเด้อ มากินข้าวกินน้ำน้ำกันครับเมื่อนี้ก็เป็นเมนู ต้มเขียดตะหน้าแน่ก้อยเผิงแน่ทอดไข่ใส่เผิงครับพี่น้องครับ ตำบักหุ่งสมผักเสียนเมื่อนี้พี่น้องโอ้ยสุดยอด
ผมออกไปหน้า ผักเสียดยังไงสมบัติเกิดอยู่หน้าหลายเสียนผมได้เก็บมากำหนึ่ง
ครับผม
เกิดไรก็เก็บมาหน่อยเถอะ
อืม <laughs>
ย่านแม่ท้องบ่เฮ็ดให้นั่นแล้ว
โอ้ยละเอียดแล้วเนาะ
ผมก็เลยว่า แต่ปานนั้นเราก็ว่าเจ้าไปคันเอาลวกกันยังว่าอยู่เนาะ
อืม
โอ้ยก็บ่ได้คันแล้วก็ตากับเจ้าเนาะเด็กเลยดิ
ครับผม
เอาพริกแดง
ครับคือกันแล้วครับคุณพ่อ
ครับเดี๋ยวเสียนกับนี่มันถือกันตัว
ครับผม มาครับพี่น้องครับมากินข้าวกินน้ำกันได้เพียงเด้อ แซ่บๆไปแล้วกันครับพี่น้องครับ
เรียกว่าจากนี่พอดี เข้มกันอยู่ป่ะเนี่ย
เห็นปะ โอ้
ไม่บอกครับเข้ม
แม่ท้องเงินเพื่อให้เก่า
มาครับพี่น้องครับมากินข้าวกินน้ำกันพี่น้องครับตอนนี้ที่ยังว่างหลายพี่น้องครับผมเข้ามาครับผมอยู่ในกินมื้อนี้โอ้ยบ่ธรรมดาพี่น้องครับ
เฮ้ย ต้มผักนี่บ่แม่นคันได้ผักเสียนดิ
ครับผม
มันนี้ผักกุ้มผักกำต่างหากดิ
แม่นครับพ่อ หลายอย่างหลายแนวนะพ่อเนาะอาหารอีสานบ้านเฮา
มาวะ บอกอะไรเออ
เดี๋ยวเอาคุณผักกุ้มนี่สามมื้อจัง
ฮะ
จังเจ็ดกินได้ดิครับ
เออ
ครับผม
แช่น้ำสามมื้อ
บอกว่าปวดมากหมด
เนี่ยครับพี่น้องครับเข้ามาครับพี่น้องครับมาเนี่ยเอาคุณพ่อสดได้ไหมต้มเขียดเขาไหม
ว่าตัว
เอ้ยพี่น้องครับ
มันกินทั้งตัวแล้วกินขั้นละสามสี่ตัวเนาะ
วันนี้พี่น้องครับกินโฟมพี่น้อง จัดใครครับคุณพ่อปะเนี่ย
กินแบบพอดำ
ครับผม พ่อดามเพิ่งกินรอกเขียดหัน
จะไกล
<laughs> กินตะไก่ เอาพี่น้องครับ ลงคอดีขนาดพี่น้องครับเบื้องหน้าตาแล้วสดโกโก้พี่น้องวันนี้ เนี่ยครับพี่น้องครับ
บ่ได้วางในกระสัง เขียดนี่มันเฮ็ดได้หลายอย่างกันนะครับเขียดจะน่า
ครับผม
เป็นยังไงครับ
แล้วก็เฮ็ดหมกเฮ็ดอ้อม เฮ็ดหมกใส่ข้าวคั่วทั้งที่แต่ว่าพวกนี่มักแบบสดโบกไปเลย
มากมากแบบสดน้ำปั๊มตอน
ครับผม
อืมพี่น้องครับ มาเดี๋ยวเด้อสุภูสุคนที่กำลังเบิ่งอยู่ตอนนี้พี่น้องครับผม กินข้าวกินน้ำแซ่บๆน้ำกันนะครับผมโอ้ยเนาะ ว่าไงว่าต้มเขียดสดน้ำฮ้อนๆแจ่วจ้ำเข้าไปบัดนี้พี่น้องครับ วันนี้ก็ทอดไข่ใส่ตัวผึ่งพี่น้องครับมีทั้งก้อยทั้ง
ลองมือหมาครับผมไปผมซิมมึงดิ
ทอดพี่น้องมาเนี่ย ครับผม ไม่ต้องซีมดอกกินรสพอ เป็นไงครับ
อืม
<laughs> เป็นไง
บ่มีแนวใส่แล้วก็แซ่บไป
ว้ายก็แซ่บแล้วครับคุณพ่อเอ็ดถึกแนวครับพี่น้องครับอันนี้แหละเพิ่นว่าอาหารอีสานบ้านเฮานี่มั้งเนาะ
จักว่าหอมมามันแนวไหนอีกเนาะบัดนี้
ครับมีเบิดทุกอย่างครับพี่น้องครับลองเบิ่งพี่น้องครับผมผู้ใดยังบ่เคยลองเบิ่งครับพี่น้องครับเมนูนี้
เจ้าตำหุงผมบ่กล้ากินดอกตำหุง
แซ่บอีหลีครับผม
มันเป็นตำเผ็ดปวดว่าผมย่านว่ะ
บ่เผ็ดโอ้ยคือว่ามักเผ็ดซะน่ะ
บางเผ็ดอยู่แต่ว่ากินเป็นหน่วยบ่กล้ากินเหมือนตำเหมือนกัน
<laughs> โอ้ยพี่น้องแบบใดเนาะบัดนี้
ตำก็ตำคักตำแหน่บ่เนาะ
ครับผม
บักพริกคันแท้นะหนึ่งก็ตำใส่หมดโลดไปครกเดียวไหม
<laughs> เอาไปลองครับแซ่บๆแล้วกันครับผม
เต็กสมบักเสียน่ะมันยังจังกันนี่
ครับ
จะไอ้หม่ำบ่กินได้สมบักเสียในตัวของกินไหนกันตัวแซ่บอะไร
แซ่บๆแล้วกันครับพี่น้องครับวันนี้ เอาพี่น้องครับแซ่บๆไปเลยมึงเนาะ
สมพักเขาหมดหรือเปล่า
จะสิกินยังหน่อย
แล้วมีซ้ำนั่นล่ะ เอามันทำแล้วมันได้ร้อยสาย
แม่
บ่โอ้ยสดน้ำสมพักพี่น้อง
เอาซ้ำนี่เด้อขั้นต้มผักเหย้าเข้มกว่านี้เหย้าจืดกว่านี้นี่พอดี
แซ่บบ่ครับบอมสดๆน้ำ
นี่แซ่บ
แม่ว่าเหมือนแม่เหลือแต่น้ำก็กินน้ำแล้ว
<laughs>
แต่ว่ามันจะจางเล็กน้อยว่าจาง
บอบอ
แสดงว่า
มันดีเข้มผุนนี่นี่
อันนี้อันนี้กินจาง
บอกเข้มเนี่ย
โอ้แซ่บขนาดพี่น้องครับ
บ้าเบิดคักเบิดแน่เลย
ขนาดพี่น้องครับเขาบอมสดทอนน้ำพี่น้องครับระวังท้องเสียได้พอ
ไม่ได้หรอกมูลอยู่
นั่นบ่ครับอันนี้อยู่กับธาตุพี่น้องครับผมผู้บางคน ท้องบ่ดีกายท้องเสียได้แต่ว่าคุณพ่อบอกว่าปกติกินปกติอยู่แล้วนะพ่อเนาะ คือธาตุเขาแข็งแล้วพี่น้องครับผมตัวนี้
นี่เป็นตึกแหน้ำกัน
อันต้องเสียห้องสวดผู้เดียวไม่ใช่ท้อง
เนี่ย
เคยไปตึกแหนำกันสามคน
ครับผม
แล้วเจ้าว่ากินปลากินสมบัติของเขาเจ้าเบียร์เหมือนแล้วพอพ่อจับคำมาเบียร์พอตึกแหอยู่กลางหัวจับจับเขาเจ้า
แซ่บอย่างเดียว
เสียบกินไรมูกินไรมูสั่ง
เนี่ยเอ้ยน้องครับผม
มาเด้อผู้อยู่ใกล้กันนะ
ไม่เห็นอย่างเด้
ครับพออยู่ไกลอยู่ไกลมาโลดเนาะพี่เนาะ
ผู้อยู่ข้างบ้านกันมาเด้อ
<laughs> มาครับมาครับกินข้าวกินน้ำกัน
นี่เจ้าเจ๊เจ๊
โอ้เป็นนะครับพ่อปอมมื้อนี้
แซ่บนัวคือเขาครับผม
แซ่บนัวเกาพ่อเนาะสำหรับเมนูเด็ดเพิ่นมื้อนี้คือต้มส้มเขียดตะนา
เขียดจะหน้า
ครับผม
เลียแต่เดินสัตว์
ครับ
<laughs> ครับผมมื้อนี้ก็มีทั้งก้อยผึ่งแน่มีทั้งทอดไข่ไทยตัวลูกลูกผึ้งแล้วพี่เนาะ
บ่ได้บ่เคยกินเดี๋ยวไปลองมึง
ครับพี่น้องครับเมนูนี้นี่สุดยอดดีแซ่บนัวอีหลีนะพ่อเนาะ
จังสี่เลยครับ
ครับผมยังฝากติดตามคลิปต่อไปของอีสานแซ่บนัวเฮานะพ่อเนาะ
ครับผม
ว่าจะมีอย่างมาแซ่บมานัวครับพี่น้องครับผมสำหรับคลิปนี้อีสานแซ่บนัวไปทำนี้ก่อนครับผมครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับ